เช้านี้เราจะทำ อ่า บลอคโคลี่ผัดหมูนะคะ ใส่หมูชิ้นลงไปเลย ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ตอนนี้หมูสุกแล้วเราจะมาใส่บลอคโคลี่นะคะ เมนูมื้อเที่ยงวันศุกร์นะคะ มีอะไรก็กินไป เดี๋ยวให้ผักสุกก่อนนะคะ เราค่อยมาปรุงรสกันเนาะ ว้าว ตอนนี้เรามาปรุงรสเลยนะคะทุกคน นี่เลย ซอสหอยเด้อ ชึบชึบจุบจุบใส่หลายแซ่บหลายนัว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  ตามด้วยชูการ์ แล้วก็ผงนัวจ้า